โอ้ยหมูแมวหมูหมา หมูไม่เวียก นอนใส่พัดลมนี่ มันน่า เอาไปหมกใส่ปีกันน่ะมีผู้กินน้ำบ่นอ หมกใส่ปีกันน่ะ มีผู้กินน้ำบ่นี่ฮะ ไปหมกมันไปหมก ไปหมกใส่ปีทั้งสองบ่น่ะ ฮะ หมกใส่ปีบ่ มีผู้กินน้ำบ่เข้าไป ไปหมกใส่ปีกันน่ะ หมกใส่ปีกล้วยไหม หืม ไปบ่ <laughs> แมว โอ้ยหมูแมวหมูหมา หมูไม่เวียก นอนใส่พัดลมนี่ มันน่า เอาไปหมกใส่ปีกันน่ะมีผู้กินน้ำบ่นอ หมกใส่ปีกันน่ะ มีผู้กินน้ำบ่นี่ฮะ ไปหมกมันไปหมก ไปหมกใส่ปีทั้งสองบ่น่ะ ฮะ หมกใส่ปีบ่ มีผู้กินน้ำบ่เข้าไป ไปหมกใส่ปีกันน่ะ หมกใส่ปีกล้วยไหม หืม ไปบ่ <laughs> แมว